สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds วิดีโอครับผมวันนี้กลับมาต่อกันกับอีกหนึ่งอาวุธนะครับประจำเกม Monster Hunter อาวุธหลักประจำตัวผมเองนั่นก็คือดาบโล่หรือว่า Sword and Shield นั่นเองนะครับเราจะมาดูรายละเอียดของดาบโล่กันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับในภาคนี้ ซึ่งดาบโล่เนี่ยหลักๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่นในภาค Rise คอมโบในภาค Rise นะครับจะกลับมาหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยคือเหมือนกับก๊อปวางจากภาค Rise เลยแล้วก็เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับซึ่งท่าแรกที่เราจะมาดูกันของดาบโล่นะครับท่านี้เป็นท่าที่สำคัญมากๆของเขาเลยนะครับเป็นท่าใหม่ที่ใส่เข้ามาท่านี้เนี่ยเขาตั้งชื่อมันว่า Charge Chop นะครับซึ่งวิธีการกดท่านี้เนี่ยเราสามารถกดได้โดยการกดสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมค้างเอาไว้นะครับ เป็น ท่าที่ดีมากสามารถใช้ได้ตอนไหนก็ได้ระหว่างคอมโบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู เราตีหนึ่งครั้งนะครับแล้วกดสามเหลี่ยมกับวงกลมค้างเอาไว้จะเป็นการเหวี่ยงดาบไปข้างหลังแล้วก็ทิ่มมาข้างหน้านะครับซึ่งท่านี้ข้อดีของมันก็คือมันใช้ตอนไหนก็ได้นะครับแต่ข้อเสียของมันคือระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับ มันจะเหวี่ยงดาบแล้วก็กระโดดจิ้มไปข้างหน้านิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะถ้าเราใช้ท่านี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่มีแสงอะไรขึ้นมาใช่ไหมมันจะแรงแบบปกตินะครับแต่เราสามารถทำให้มันแรงขึ้นได้นะครับโดยการที่เราเอามันไปวางไว้ที่ การจบคอมโบครับผม คอมโบการโจมตีของดาบโล่อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่ามันเหมือนกับภาค Rise เลยก็คือทุกคอมโบเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ยกเว้นคอมโบสามเหลี่ยมใช่ยกเว้นคอมโบสามเหลี่ยมนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปโอเค เรามาดูตัว Charge Chop กันก่อนนะครับถ้าเราเอา Charge Chop ไปจบตรงคอมโบนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีแสงขึ้นมานะครับมันจะแรงขึ้นครับผม1 2 3แล้วก็เป็น Charge Chop นะครับมันจะแรงกว่าเดิม รวมไปถึงคอมโบโล่ก็เหมือนกันนะครับชก1 2 3แบบนี้ครับผม คอมโบสามเหลี่ยมของเราที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเหลือแค่4ฮิตนะครับ1 2 3 4นะครับจะเป็นการตีดาบไปข้างหน้าทั้งหมดเลยครับผมแล้วคอมโบนี้เนี่ยเราสามารถใส่ทิศทางได้ด้วยนะครับ1 2 3 4มันก็จะตีไปข้างหน้านะครับมันเลื่อนตัวเองไปได้ด้วยนะครับ จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังยังไงก็ได้นะครับ ซึ่งคอมโบนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราเอา Charge Chop ไปใส่ไว้ตอนจบอ่ะมันก็แรงขึ้นเหมือนกันนะครับ ปุ๊บมันจะติดพลังชาร์จขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับ อีกหนึ่งคอมโบของเรานะครับที่เราสามารถเอา Charge Chop ไปใส่ไว้ข้างหลังได้ด้วยก็คือ Perfect Rush ของเรานั่นเองนะครับวิธีการกด Perfect Rush ภาคนี้กดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีการเล็งใส่เข้ามาให้กับอาวุธตีใกล้นะครับเพราะว่าปกติแล้ว Perfect Rush มันจะต้องกดหลังใช่ไหมถ้าตัวละครเราหันไปด้านขวานะครับ แล้วเราจะกด Perfect Rush อะ กระโดดถอยหลังเนี่ยเราต้องกระโดดไปด้านซ้ายนะมันไม่ใช่คือการกระโดดถอยหลังแต่ถ้าภาคนี้เรากดเล็งนะครับตัวละครของเรามันจะหันไปด้านหน้าอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นเราก็จำแค่ว่าเรากดหลังอย่างเดียวก็พอนะครับPerfect Rush นะครับ1 2แล้วก็ปิดจบด้วยการหมุนแบบนี้นะครับมันชื่อท่านะว่า Spinning Reaper แล้วหลังจากนั้นนะเราจะสามารถใส่ Charge Chop เข้าไปได้นะครับเอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ Charge Chop นะครับ หรือว่าจะจริงๆแค่ชกไม่ต้อง Spinning Reaper ก็ได้เหมือนกันนะครับ1แล้วก็ Charge Chop เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในภาคก่อนอ่ะภาค Rise เราจะจบแค่ Spinning Reaper นะครับตี3ครั้ง แล้วก็เหวี่ยงตัวเองเป็น Spinning Reaper มันจบแค่นี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กลับไปต่อ combo อื่น แต่ภาคนี้เรามีท่าปิดจบอีกหนึ่งท่าก็คือ Charge Chop นั่นเองนะครับ1 2 3 Spinning Reaper แล้วก็ Charge Chop นะครับ มันจะมี combo เพิ่มมาอีก1 combo ครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีมากๆของดาบโล่เลยนะครับ อีกหนึ่งท่าที่เป็นท่าใหม่ของดาบโล่นะครับท่านี้เป็นท่าย่นระยะของเรานะครับเป็นท่าที่ดีมากเลยอย่างที่ผมคิดไว้เลยนะครับว่าท่านี้เนี่ยจริงๆมันใช้ตอนไหนก็ได้นะครับมันชื่อท่าว่า Slide Sweep นะครับ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง Sliding Sweep ครับผมSliding Sweep นะครับ วิธีการกดก็คือกดกันนะครับแล้วก็กดสามเหลี่ยมมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับตี2ครั้งนะครับ กดตอนไหนระหว่าง combo ก็ได้นะครับเราตีอยู่ เราก็ slide sweep ไปได้นะครับชกชกแล้วก็สไลด์ได้นะครับ เป็นท่าที่ดีมากเลยซึ่งท่านี้มันสามารถใช้ต่อกันกับ combo สามเหลี่ยมของเราได้นะครับหรือว่าจริงๆต่อกับ combo อะไรก็ได้นะครับ1 2ได้นะครับต่อกับ combo โล่ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ชก ได้เหมือนกันครับผม combo ดาบปกติก็ได้นะครับ combo วงกลม ซึ่งภาคนี้เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับดาบโล่ก็คือถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากไหมก็มีแค่ใส่ท่าใหม่เพิ่มเข้ามานะครับใส่ท่าปิดจบเพิ่มเข้ามาเราเลือกได้นะครับว่าเราจะจบด้วย Spinning Reaper หรือว่าจะจบด้วย Charge Chop ก็ได้หรือว่าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ต้องเรียกว่ามันค่อนข้าง flexible มากเลยนะครับสำหรับดาบโล่ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ Focus Strike ของดาบโล่กันนะครับ ซึ่ง Focus Strike ของดาบโล่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะครับ part แรกคือการไปเกาะบนตัว monster part ที่ 2 คือการทำ damage นะครับซึ่งวิธีการเกาะบนตัว monster เนี่ยมันเกาะได้ 2 แบบนะครับเราสามารถเล็ง Focus Strike ไปเกาะที่ตัว monster ได้เลยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างที่เราอยู่กลางอากาศนะครับเราอาจจะลอยอยู่กลางอากาศ โดยการใช้ Falling Blast หรือว่า Perfect Rush นะครับ เราสามารถกดเล็งนะครับแล้วก็กด Focus Strike กด R1 เล็งแล้วก็กด R1 กลางอากาศนะครับ ถ้าเรากดไปโดนที่ตัว บาดแผลหรือว่า wound ของ monster เนี่ย มันจะไปเกาะบนตัว monster เลยเหมือนกันครับผม ก็คือใช้ได้ 2 แบบยืนบนพื้นหรือว่ากลางอากาศนะครับ ต่อมาก็คือวิธีการปิดจบ Focus Strike ของดาบโล่นะครับ ซึ่งการปิดจบ Focus Strike ของดาบโล่เนี่ยก็คือมี 2 แบบเหมือนกัน ระหว่างเราไปเกาะแล้วนะครับ ถ้าเรากดเป็นวงกลมเนี่ย เราจะเสยโชริวเคนขึ้นไปนะครับ เหมือนเมสึชูโรเกกิ แล้วก็ชกลงมาเป็นการใช้ Falling Blast อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดจบทำลายบาดแผลของเขานะครับบนตัว monster อีกหนึ่งวิธีก็คือถ้าเราไปเกาะบนตัวมอนแล้วเนี่ย เรากดเป็นสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกันนะครับ มันจะไถลงมานะครับ แบบไถลากลงมากลางตัว monster เลยนะครับ ผมคิดว่าท่านี้น่าจะเหมาะมากถ้า monster ตัวยาวนะครับ อันนี้ผมใช้กับเคตตะครับว่า monster มันตัวสั้นๆนะ มันเลยดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะไถแบบไถลากลงมาเลยหรือเปล่า เหมือนตอนเราเล่นภาค World นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ตอนเล่นภาค World แล้วไปไถชื่อตัวที่อะไรนะเคิร์ฟทารอสนะครับ ไถสนุกมากครับผมสำหรับดาบโล่ ต้องรอดูเวลา monster ตัวยาวเนี่ยมันจะไถสนุกขนาดไหนครับผม จากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ ดาบโล่เนี่ยผมคิดว่า flow การเล่นของเขาเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับภาค Rise เหมือนเดิม ก็คือ combo Infinite Combo ของเขาก็กดเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่มท่าเข้าไปอีกหนึ่งท่าก็คือไอ้ Plunging Thrust นะครับ หรือว่า Charge Chop ของเขานั่นเอง combo ที่ดีที่สุดอาจจะยังคงเป็น 5 combo ของเขานะครับ ที่เป็น combo สามเหลี่ยม 2 ครั้ง แล้วก็วงกลม 3 ครั้งนะครับ ต่อด้วย Spinning Reaper แล้วก็ตามด้วย Charge Chop นะครับ อันนี้น่าจะเป็น combo ที่ดีที่สุดของดาบโล่เวลามอนล้มนะครับ แล้วหลังจากที่เราจบด้วย Charge Chop อะ Charge Chop มันจะสามารถต่อด้วยการกระโดดถอยหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถต่อด้วย Perfect Rush ของเราได้เลยนะครับ พอจบ Perfect Rush เนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะไปทางไหนต่อเลือกได้เลย จริงๆ แล้วดาบโล่เนี่ยเป็นอาวุธที่ต้องเรียกว่ามัน flexible มากเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้อะไรแล้วแต่สถานการณ์เลย อยู่ที่ว่าเราคล่องแบบไหนมากกว่า มันไม่ได้มีท่าที่แรงที่สุดอะ Perfect Rush ก็ไม่ได้ว่าแรงมากกว่า combo ปกติทั่วไปเท่าไหร่นะครับ มันแรงกว่าแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ว่าเราเลือกใช้อะไรจะเหมาะสมกว่า ดาบโล่เป็นอาวุธประเภทนั้นนะครับ flexible มากๆเลย ต้องมาลองดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ motion value ท่าไหนแรงสุด วิธีการเล่นเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าก็ยังเหมือนเดิม ถ้าเราเน้นเป็นสายธาตุนะครับ ถ้าเราไปเล่นเป็นดาบธาตุซึ่งคิดว่าน่าจะเล่นดาบธาตุได้ดีด้วยนะภาคนี้ดาบโล่ก็คือเราจะใช้พวก Charge Chop อะเยอะขึ้นนะครับ เวลากระโดดขึ้นไปก็ใช้เป็น plunging thrust นะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนคิดที่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราเล่นเป็นสายรอ เราก็ยังใช้ตัวของโล่ชกอยู่ดีนะครับ เป็นเน้นโล่ชกแล้วก็เน้น falling blast นะครับ อยู่ที่ว่าเราบิวดาบเรามาเป็นธาตุอะไรนั่นเองครับผมสำหรับดาบโล่ผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต้องเรียกว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ว่ามีท่าใหม่เพิ่มเข้ามา 1 ท่าที่ดีมากๆของเขาเลยเนี่ยก็คือโอเคเลยนะ รวมไปถึงมีท่าที่แบบใช้ close gap หรือว่าเลื่อนเข้าไปใกล้ตัว monster ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าดาบโล่จริงๆภาคก่อนๆอ่ะมีปัญหาเหมือนกันนะเวลามอนมันล้มแล้วมันกลิ้งไปไกลอ่ะเราเข้าไปตีมันยากนะครับมีท่านี้เพิ่มเข้ามาท่าสไลด์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย โอเคครับผมถ้าไงวันนี้แมสขอตัวก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอาวุธอะไรต่อไปก็รอติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ